สวัสดีครับผมวันนี้
มาแบบปิดหน้าปิดตา
เออ เนื่องจากว่าอยู่ในสถาน อะไรอ่ะหลอนไม่เอานะ
มันน่ากลัวนะ
เรามาอยู่กับ React Official
เออ
Official Trailer ที่หลายคนขอมาเยอะมากก็คือ Triage มี The Series ปะไม่มีด้วย
ใช่
Triage ธรรมดา
ทริอาช
เออ Triage แหละ อ่ะโอเคนะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับ
หมอ
หมอ จริงๆเราเคยทำอันพฤติการที่ตายก็ก็หมอกับนักสืบอันนั้น
ใช่ คือจริงๆสองเรื่องเนี้ยอ่าเจ้าของบทประพันธ์นี่
คนเดียวกัน
เออคนเขียนนิยายมาคนเดียวกันก็คือคุณหมอแซมอืม
อืม อืมไปเราไปดูด้วยกันดีกว่าฮะ ไป อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
น้องต้อน เออเขาชื่อเขาชื่อต้อน
อ๋อ ไม่ยังไม่เห็นหน้าที
นี่คือสงครามกลางเมือง
เต้ตีขอโทษ
อ๋อโอเค
ต้อนอะไรวะ
ที่ผมต้องเจอทุกวัน
อันเนี้ยเต้
เออเมื่อกี้น้องตีใช่ไหมน่าจะใช่
มันคือสงครามที่ผมต่อสู้ กับความตาย
อันเนี้ยตี
เสียชีวิตเวลา สี่ทุ่มห้าสิบห้านาที ดูเหมือนคุณเนี่ยจะเลือกปฏิบัติกับคนไข้ แต่ที่แน่ๆจะมีคนตายสองคน เพราะการตัดสินใจของคุณ หมอมันมีไหนนะไม่ใช่หมอมาด้วยกัน เคสนี้กูใส่ทีมไปแล้ว
จะทำยังไง ถ้าคุณต้องตื่นมาในวันเดิมๆ และเห็นคนคนเดิม ตายไปต่อหน้าต่อตา
ถ้าอยากไปจากวังวนเนี่ย เธอต้องไปช่วยเด็กคนนั้นไว้เจอกันใหม่รอบหน้า หมอตีน
สำหรับผม ผมเลือกที่จะพยายามแก้ไขเพื่อช่วยให้คนแปลกหน้าคนนั้น
น้อง
ได้รอดชีวิต
ระวังตัวให้ดีนะ
คืนนี้น้องจะตาย
โอ้โห หาเรื่องเหมือนกันนะ
ว่าไหมมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ ก่อนที่จะมาคบกับเรา
ถ้าเราเลิกกับต้นน่ะแล้วแม่เราจะเป็นยังไงอ่ะ
จริงๆเธอแค่เอาแม่มาอ้าง
สิ่งที่เธอทำอยู่นั้นคือการเปลี่ยนแปลงอดีต ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคต ทั้งดี และร้าย
เฮ้ย ไอ้ไอ้อาร์ต ไอ้หมอ ให้ใจเย็นก่อนครับ
อุ้ย อ๋อ
พี่คิดว่าผมจะเอาชนะความตายได้ไหม แล้วถ้าชะตากรรมของผม มันถูกกำหนดมาแล้วล่ะ
ชื่อตรีกับอาร์ตใช่ป่ะ
ตื่นขึ้นมาดิวะ
ไม่รู้
เมื่อไหร่ลูปป้านี่มันจะจบสักทีวะ
ทำไมต้องเป็นผมอะจำทุกอย่างได้และเจ็บปวดอยู่คนเดียวแบบนี้
จริงกำลังจะบอกเลยว่าคนที่ตายมันไม่ได้มี
เราสองคนอยู่ด้วยกัน
อืม
ความไม่ไม่ได้มีความทรงจำเลยอะ
จะไม่ยอมปล่อยให้ต้อนเป็นอะไรเด็ดขาด
อืม
ติน
หมอติน
ติน ติน เพิ่งหลับดีวะได้ผลชันสูตรแล้วเนี่ย
เอ้า
ตัวละครมัน connect กัน อันนั้นคือหมอบันใช่
กับเรื่องนู้นเหรอ อ๋อเออ เซนเซอร์เซนเซอร์ตัวเองเซนเซอร์ตัวเองเอ้ยน่าดูนะ
<laughs> เซนเซอร์เองอะตลกไหม ความแบบ
ทางอะไร เอ เอส Playbox
อ่าใช่
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นความ
มีความสืบสวนสอบสวนเข้าไปในตัว
เป็นความวนลูปกับการพยายามแก้ไขสถานการณ์
อืม
คือกำลังจะบอกว่าคนที่คนที่ ตายคนที่ประสบอุบัติเหตุอะก็คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพราะไม่ได้มีความทรงจำแต่คือคนที่แบบต้องลุกขึ้นมาสู้กับความตายของคนอื่นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วแบบเห็นฉากเดิมๆซ้ำๆอะมันก็แบบ
อืม อ่าอ่าถูก ยังอยู่อ่ะอืม เก็ต
มันมันมันก็ทรมาในใจเหมือนกันนะเหมือนเหมือนเราเห็นเขาตายไปต่อหน้าต่อตาทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืมถูกถูกถูก
เออ
ก็ มันก็จะมีหนังประมาณนี้ที่เราเคยดูหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูล Inception อะไรก็ดีที่มันเกี่ยวกับวังวนของเวลา
ลูปลูปเวลาเนาะ
เออนี้ก็คือจะเป็นของหนังของไทยก็จะมีความเบียร์ผสมเข้าไปด้วยใช่ไหมเท่าที่เห็น
ใช่ใช
นิดนึงแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องหลักครับเรื่องหลักจะได้รู้เกี่ยวกับศัพท์ทางการแพทย์
่ เออถูก
อืมพวกแบบ operation ต่างๆที่เกิดขึ้นใน
คือเราอะยังไม่ได้ดูแต่เราแอบเห็นแอบเห็นคอมเมนต์เออคอมเมนต์เราไม่ได้ดู
เน็ต cut scene อ่าอ่า
cut scene ด้วยซ้ำเราแอบเห็นคอมเมนต์เวลาเขา
จริงเหรอ
trend tag กันอะว่าแบบ
อ่าอ่าอ่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในตอนนั้นอืม
ว่า เออว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่าความสมจริงสมจังของของของฉากหรือว่าการกระทำของตัวละคร action ของตัวละครในแง่ของ
อ่าฮะ
การเขาเรียกว่าอะไรการช่วยเหลือทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเออจะแบบ
อืมอืม
ผ่าตัดสอดท่อหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันดูสมจริงสมจังเราก็เลยแบบเอ้ยเราอยากดูเพราะจริงๆนี่ปกติดูซีรีส์แบบซีรีส์หมอ
อืมค่อนข้างจริงอ่าอ่า อ่า กูด็อกเตอร์ว่าอย่างงี้ใช่ไหมเออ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 
เออใช่ อัมสเตอร์ดัมอีอาร์ อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยก็แอบรอดู
เฮ้ย อืมอืมอืมใช่ก็ลองมาดูความสมจริงสมจังว่าจะเป็นประมาณไหนยังไงได้บ้างนะครับยังไงก็ติดตามได้ทาง
อืม
เอ เอส Playbox ใช่ไหมแล้วก็
ช่องเรา
ช่องเราลุ้นกันเลยว่าจะสามารถดึงออกมาทำได้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวขอดูก่อนอืม
นะครับอืมได้ไว้เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย